ปะทะใครเนี่ย Longdo Longdo ก็ Longdo วะ โหคะแนนเยอะเนี่ยพันสองเกือบพันสามเนี่ย โอ้เดินเป๊ะด้วยเนี่ยสามสี่ move แรกนี่มายังกับเซียน โอ้ มาขวาก้ามปูอ่ะ โอ้เดินไวแท้โอ้เดินเดินโอ้โหทำไมเดินไวขนาดนี้เนี่ย โอ้โหพี่เป็นใครเนี่ยอยากรู้จักเหลือเกิน โอ้เดินไวแต่ โอ้โหสี่เบี้ย นี่เจอตานี้หน่อยเจอเคยเจอหรือเปล่าครับคุณ Longdo นี่เป็นต่อแล้วเรียบร้อย <laughs> เป็นต่อแล้ว นี่เจอแบบพวกแบบอะไรนะเห็นสามเบี้ยไม่ได้ต้องต้องกินตรงกลางทำลายหน้าเบี้ยอะไรเงี้ย โอ้นี่เรียบร้อยสตันเลยฮะ คือด้วยความที่ม้ากับเม็ดเป็นจุดอ่อนอยู่ฮะทำให้คุณ Longdo เขาตัดสินใจลำบากเลยทีนี้ โอ้เนี่ยการ opening ที่ดีนี่ ทำให้เล่นง่ายจริงๆ โอ้โห opening ดีเกมนี้ กินเข้าไปอีกให้เป็นเบี้ยซ้อน ต้องเอาเบี้ยกินนะหรือหรือต่อให้คุณ Longdo เอาม้ากินผมก็จะเอาม้ากินกินคุณ Longdo ด้วย เออบอกบอกแค่นี้บอกเลย อ่าถ้าเอาเบี้ยกินแบบนี้ผมว่าผมทิ่มเบี้ยไปไปล็อกเขาก็ได้นะหรือว่าเราจะเดิน เดินตัวใดๆดีวะเดี๋ยวเดินเดินเดินตัวอะไรดี ตัวนี้ไหมตัวนี้แล้วกันนะครับ ลองดูตัวนี้นะ โอ้ทิ่มเบี้ยเข้ามาอุดนะฮะ เราก็จะเดินโคน footwork ขึ้นไปนะจะไปแบบโจมตีเบี้ยจุดอ่อนเขานะหรืออาจจะเดินเบี้ยตัวฉอชิงหกมาฉอชิงห้าก็ได้นะ แล้วแต่ชอบนะอันนี้คือ เป็นทรงหมากที่แบบแล้วแต่ชอบจริงๆนะสำหรับรูปทรงเนี้ย แทงไล่ม้าไปก่อนก็ได้นะทำลายตำแหน่งม้าก่อนเราไม่ต้องกลัวโดนม้าลุกเพราะม้าตรงกลางเรายืนผูกอยู่สวยงามตามท้องเรื่อง เราจะแทงไล่ม้าคุณ Longdo ไปนะเขาต้องเอาเบี้ยกินนะ เราก็เอาโคนกินนะพอเขาถอยม้าเราทิ่มเบี้ยคู่เลยเนี่ย เนี่ยสบายเลย ตูม อ่ะถอยต่อม้าแบบนี้หมากรุกไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งฮะ เพื่อนๆคิดว่าเราควรเดินตัวไหนดี เอาแบบง่ายๆเลยนะซอฟต์ๆนะ สำหรับเคล็ดของม้าโยงขวานะเราได้แท่นดีๆแบบเนี้ยคือถ้าเรากินเข้าไปเราก็ต้องหาตัวมายึดแท่นอยู่ดีใช่ไหม นี่เราถอยม้าดีกว่านะเพื่อจะเปิดทางให้โคนแบบตัวด้านขวาได้เล่นด้วยนะครับ จะทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นนะ เดี๋ยวตาต่อไปเขาเดินอะไรไม่รู้เนี่ยแต่เราจะเดินเดินเบี้ยกระแทกม้าเข้าไปละ นี่เดินอะไรไม่รู้ใดๆนะเดินเบี้ยกระแทกม้าไปก่อน อ่ะเขาเตรียมที่จะกินสลายล่างนะเขาจะใช้ม้ากินโคนนะทำให้ม้าตรงกลางเราขาด เราเดินโคนมาผูกนะสบายๆสไตล์ฆราวาสผู้ใฝ่รู้ไม่ต้องงงต้องหงายค่อมอะไรก็ได้ไม่ไม่ไม่ต้องนะ แบบนี้ยังไม่ต้องหงายค่อมก็ได้นะเนี่ยเดินมานี่มันเรียบร้อย เนี่ยให้มันจบๆไปก่อนนะอย่างแบบนี้ใช่ไหมเราก็กินเข้าไปอย่างเงี้ย ยังไม่ต้องหงายค่อมนะสบายๆเดินได้ไม่ต้องไม่ต้องอายลุ้นๆ เดินงี้ไป เดินโคนเข้าไปเดินอะไรเนี้ยอัดตัวไปก่อนนะครับยังไม่ต้องรีบนะ คือการหงายการปะทะอะไรพวกนี้คือยังไงถ้าหงายเสร็จอ่ะเขาก็ต้องเอาม้าตัดโคนใช่ไหมคือมันก็เหมือนหงายหงายไปแบบหงายไปไม่ค่อยดีอยู่ดีอ่ะใช่ไหมแบบนี้ผมว่าดีกว่าค่อยๆยึดตำแหน่งเราไปเราอยากได้ ตำแหน่งได้ทางอะไรก็ทำไปนะ ลุกสักทีสักดอกไหมเนี่ยลุกพัวเข้าไป แบบนี้ผมว่าเริ่มเริ่มหน้าหงายแล้วนะครับ หมายถึงว่าแบบหน้าหงายเบี้ย เออไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แบบหน้าหงายอย่างนั้นนะไม่ใช่นะ หรือแบบเอาโคนกินเบี้ยเขาขุนกินเรามาลุกพลาดก็ได้เนี่ย โหมันได้เยอะมากเลยเนี่ย เอาไงดีเนี่ยครับ ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยแต่แต่ผมอยากเก็บเบี้ยไว้อะผมอ่ะผมผมยอมให้เขา ยึดครองเรือไปเลยก็แล้วกันนะถ้าอยากได้ก็เอาไปนะผมแบบเป็นคนแบบ nice nice guy นะ ให้ไปเลยเต็มที่อ่ะโอเคมาอีกลำใช่ไหม อ่าลุกลุกไปทีหนึ่งก่อน ไม่เอาโคนกินเบี้ยม้าลุกพลาดเลยนะผมว่ามันรุนแรงไปไม่ใช่อะไรหรอกมันเสียตัวหมากเยอะแล้วมันก็โคนด้านซ้ายมีปัญหาไง แบบนี้ผมว่ามันมันเคลียร์กว่าอย่างเงี้ยสบายสบาย ตัวนี้ผมว่าเราสามารถเดินได้หลายแบบนะเดินขุนขึ้นก็ได้นะเดินขุนขึ้นแล้วกันนะครับ สบายสบายเหมือนเดิม เราไม่ต้องกลัวเข้าม้าเอาเรือกินม้าเราเพราะว่าเรายังมีเม็ดถอยกินเราไม่ต้องกลัวผมไม่ได้กลัวแบบตรงนี้เลย ไอ้ตานี้ก็ไม่กลัวนะสบายสบายเหมือนเดิม แต่กลัวบ้างก็ดีนะครับเนี่ย แต่ไม่กลัวแหละดีแล้วมันเป็นเอกลักษณ์เรานะเราไม่กลัว เขาแบบโยกเรือมากดแล้วก็โยกเรือมาผูกเลยมากมากแต่แบบมึนๆตึงๆนิดนึงนะแต่ว่ามันก็เดินได้แหละฮะ คือเขาต้องเสียหลายตัวมากถ้าเกิดว่าเขาจะแหกลุยเข้ามากินสลายล่างผมบอกเลย คุณต้อง ต้องมีได้มีเสียเยอะ โอ้ รุนแรงแท้ว่ะเฮ้ย เขากินมาแบบนี้ผมว่านะ เราเดินอะไรดีวะเนี่ย เออ สตันเหมือนกันนะเนี่ย เขาแบบเขาเขาควรมีแผนไง ถ้าเรากินตุ้มตรงนู้น ขุนอยู่ตากดอยู่ ถ้าเอาขุนกินไม่ได้แน่นอน เราโดนกินสกูแบ็กเยอะแยะเลย โดนเยอะจัด กินอะไรได้บ้างวะเนี่ย หาตัวกินก่อนนะ กินปุ้มปุ้งปุ้งปุ้ง โห สตันเลยอะตาเนี้ย ผิดพลาดอย่างแรงนะ ถ้าเราอยากจะทำให้ทรงหมากมันยังอยู่ต่อไปได้ เราต้องไม่กินเรือเขา เดินอะไรดีครับเนี่ย เดินขุนติดม้าดีไหม โอ้โห ฮือจริงๆอะบอกเลยตาเนี่ย หนักหน่วงเหลือเกิน แต่หมากยังเป็นต่ออยู่นะฮะ <chuckles> หมากยังเป็นต่ออยู่ เฮ้ย ตาตามเมื่อกี้ไม่เห็นจริง ไม่เห็นว่าเขาจะเอา เอาตัวนั้นกินจริงนะเนี่ย หนักหน่วงเหลือเกิน เขาต้องมี problem แก้สองดอก เขาต้องแก้เรือ หรือไม่ก็แก้โคน ตอนนี้เขามีสอง problem อยู่ โอเค ถ้าเลือกที่จะแก้ตัวนี้ ผมก็จะกินขึ้นไปละ โอ้ เมื่อกี้นี่ใช้เวลาคิดนานอยู่เหมือนกันนะ <laughs> โอ้โห เอาจริงนะสารภาพตามตรงช็อกนะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้เจอตาเมื่อกี้นี่ช็อกมากอะ ลุกเข้าไปอีกสักดอกได้ไหม รุก รุก รุกเข้าไปอีกสักดอกแล้วบอกเพื่อนกัน ถอยผูก ถ้าเกิดว่าเขากินใช่ไหมครับ เราก็จะเอาเบี้ยกินเตรียมไปหงายลุกนะ ถ้าเกิดว่าไม่ทำแบบนั้น เราก็จะเอาเรือไปกดขุนเขา หนึ่งตัว ส่งเรือไปประจำตำแหน่งหนึ่งตัว ถ้าเกิดเขาถอยขุนลงมาเราเบี้ยผูก ทุกอย่างมันเป็นแผนการนะ อ่านเอาไว้หมดแล้ว เมื่อกี้พูดเงี้ย <chuckles> โดนกินมาเกือบจ่อย <chuckles> โอ้ย ตานี้มาอีกแล้ว ผมเหนื่อยจริงๆ <chuckles> กินเรือไปสักลำให้ผมรำคาญเขาแล้วว่ะ ไปนะ ขอก่อนตัวนึงครับพี่ อันนี้เดินอะไรเดี๋ยวเดินเดินโคนไปปั๊มก็ไม่ได้นะ เฮ้ยหรือหรือหรือเดินได้วะเดินโคนไปปั๊มได้ไหม ถ้าเดินโคนไปปั๊มตัวมันจะเหลือพอดีชนะไหมเนี่ย กินตึ้ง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  โอเคจริงๆตัวเหลือพอชนะนะครับเนี่ย ถ้าเราจะเคลียร์เกมง่ายๆเนี่ยเราเดินโคนไปปั๊มเลย เหลือพอชนะแน่นอน เขาต้องเดินขุนถอยลงไปด้านล่างนู่น โอเค ถ้าถ้ากินแบบนี้เราจะเคลียร์เกมละ โอรุก เขายอมนะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
ปลุกความเป็นเซียนในตัวคุณด้วยกลยุทธ์สุดยอดเซียน เผยแต้มลับเคล็ดวิชาม้าโยงขวาจากประสบการณ์จริงของสุดยอดเซียนนกกระจิบ มีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อน ซื้อวันนี้ครบชุดแถมฟรี เอ ไอ Red Ghost เวอร์ชันใหม่ล่าสุด และพิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อปกแข็งจะได้รับฟรีคอร์สเรียนออนไลน์เปิดหมากจำนวน สาม ชั่วโมง คุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ติดต่อได้เลยครับที่ ไลน์ แอด หมากรุกไทย